อื่นจะได้ครึ่งแสนหรือไม่ อย่าได้ศูนย์เด็ดขาด JR ขอให้คุณโชคดี ได้50,000นะครับ คุณสิรินทาหายไปไหนฮะเนี่ย คุณ
เอ๊ะ
ขอให้ได้5ครับ
พี่ลิงครับ
อ้าวอะไรอ่ะ
พอดีผมรู้สึกว่า ได้ศูนย์บ่อยเมื่อวานก็ได้ศูนย์ วันนี้เลยอยาก เรียนเชิญพี่เน็กครับเป็นความหวังของหมู่บ้านเนี่ย
เฮ้ยเน็ก
อ้าวพี่เน็ก
ครับ
มาพี่เน็กนะ
ลิงต้องแตะด้วยลิง
มาเน็กเสี่ยงโชคแทน JR ขอให้คุณโชคดีได้50,000ครับ
เอ้ย เอาลิงพลังลิงแตะด้วย
สู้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 ห้ามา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 
แล้วจับ โอ้ยได้เด้อได้หลายๆเด้อ เอาหลายๆเด้อหลายๆเด้อ โอ้ยอย่าหัวเราะ
พี่ลิงเห็นยังครับ
โอ้ยพี่ลิง
ขอเลขอะไร
เอาห้าหลายๆเด้อหลายๆ โอ้ย โอ้ย
ตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ย
โอเคครับ
ตื่นเต้นอ่ะ
มือเย็นหมดแล้วเนี่ย หลายๆเด้อหลายๆเด้อหลายๆมาหลาย
หนึ่งสอง สองสาม โอ้โห โอ้โหมือจะหมังจริงๆอ่ะ
ผมเล็งไว้แล้ว
โอ้โหมือจะหมังจริงๆอ่ะ 53,520 บาทครับ ขอบคุณมาก